ในรูปคือเท่าหลายคอยเบิ่ง
โอ้โห
เขาเพิ่นบางอย่างงามเพิ่นเอาไปขายได้หน่อยกว่าเขา
อยู่ในคลิปน่ะเท่าผมหั่นน่ะอยู่ข้างนอกผมบ่เท่าเด้
เออ อาเกียวดานะโซ
โทร โทรศัพท์ราคาถูกมันละฮูบกี่ไร่
ฮัลโหลค่ะ
มื้อ มื้อนี้มื้อนี้เจ้เจ้กับช่างเด่นครับ
จะบอกได้ว่านำบอกมาเข้าไปเห็นงาน
จ้าจ้าถือดินมาเก็บเงินนำเด้อ
เพิ่น มามามาเบิ่งรถมาเบิ่งรถมาเบิ่งผลงานมาเบิ่งตะแกรง นี่ไปไปเบิ่งเขาจ้ะนี่อันนี้เขาที่เกี่ยวออกมาได้
เต็ม
อำเภอโพนาแก้ว
ครับ
ให้เล่าด้วยนะ
เขามีเทศบาลและติ๊กสติ๊กเกอร์ต้อง
ครับ
โอ้
เสียภาษีเลย
แค่เพิ่มเอาไว้
นี่น้องเฟรมไปติด
เฟรมติดให้หน่อยนะประสิทธิโชค
ครับผม
อันนี้
พี่มินน้องสาวเจ
ครับ สวัสดีครับ
ผู้จัดการ
เบิ่งเขาครับ
ถ้าเรียนไอ้น้อยครับเฟรมถ่ายคลิป
แม่นครับ
มาติดตามงานเด้อนี่
ครับผม
เจมมาติดตาม
มาติดตามงาน
โอ้
ติดตามผลงานนะ
แต่ว่าเม็ดอันนี้เรียบก็ได้มามาหลาย
มิน มินมิน ถ่ายคลิปแน่ว่าเขามาติดตามผลงาน
มื้อวานก็ เอฟ ซี เพิ่นก็มาเบิ่งตะแกรงเพิ่นได้แวะเข้าไปบ่อยู่บ่
ของคนไหน
ช่วงบ่ายๆเนาะเฟรมเนาะ
แม่นครับ
เม็ดลีบสิบ่ให้เว้าหลายโพด
เพิ่นว่าสิเข้าไปผมให้เพิ่นไปเอาตะแกรง
อืม
เออ
อยู่อยู่ในเพิ่นมีคนไปถามหาตะแกรงอยู่ว่าซั่น
โอ้ยบ่จักอึดเฮ็ดนำก็บ่ทัน
เมื่อวานนั่นแหม
บ่
เราไปสองเรามาแต่ว่านอนบ่ได้ว่านนั่นน่ะ
บ่เห็น
บ่เห็นบ่แสดงว่าบ่ได้แวะเข้าไปมาแต่บ้านม่วงเมื่อวานมาแต่ว่านอน ก็ให้เพิ่นมาลองรถเพิ่นอยากมาลอง
เพราะว่าเจ้าอันนี้มันมันเกี่ยวเข้าสดนำ
รถ
จ้ะ
เกี่ยวข้าวสดแล้วก็แช่น้ำเมื่อวานนั่นน่ะ
อ๋อ
เออแต่ตัวนี้นะตะแกรงตัวนี้นะมันมัน
ตัวนี้ได้เม็ด
มันมันมันสิประมาณนี้
มันสิได้เม็ดข้าวหลายขึ้น
ได้ได้ได้เม็ดข้าวหลายขึ้น
ค่ะ
มื้อนั้น
คือได้เม็ดข้าวที่เยอะขึ้นนะคะ
ไปเกี่ยว อมมื้อมื้อก่อนเนาะเฟรมเนาะ
ครับ
ไปเกี่ยวของไอ้กวางเนาะ เราว่าข้าวเรามันก็ บ่งามเลยปีนี้เราว่า
เออ
อา
แต่ว่ามันพันได้หลายกว่าปีกายว่าซั่นผมก็ลงคลิปไปแล้วคลิป
เออ
คลิปมื้อมื้อนั้น
เออ
มันมันได้หลายได้ได้สองอุ้มครึ่งแต่ว่าปีกายนี่ข้าวนี่งามกว่านี้แรงเด้อว่าซั่น
อา
ได้อุ้มครึ่ง
เออ
เราว่า <laughs> เอามันเป็นได้หยังผมก็เลยถามเพิ่น
มันเป็นกับตะแกรงบ่
มัน เป็นนำรถบ่รึแต่ว่ารถอันนี้ที่เราเฮ็ดมานี่มันมันก็บ่ค่อย มันบ่ค่อยเหี่ยเดะเจ้
บ่ค่อยเหี่ยแล้วแม่นบ่
เพราะว่าการม้วนข้าวการอะไรพวกอันนี้มัน มันมัน
การเก็บเกี่ยว
มันเออมันมันเอ่อมันมันบ่ดีดบ่อันนี้นะมันก็เลย
อืมการเก็บเกี่ยวมันอันนั้นกว่า
มันมันเริ่มตั้งแต่เราเกี่ยวข้าวเข้ามาพู้นเดะ
เออ
มันมันจะคันมันเหี่ยตั้งแต่มันบ่ได้เข้าในปากมันก็เหี่ยแม่นบ่
มัน มันลำเลียง ระบบการลำเลียง มันลำเลียงข้าวพอดี
แต่ว่าถ้าเกิดเกี่ยวข้าวพวกนี้มัน
แต่อันนี้เม็ดลีบจะหลาย
มันบ่ออกมันมันบ่ค่อยออกปานใดดอกมันบ่ออกเลยล่ะนอกจากเราสิไปเกี่ยวข้าวมันเปียกแล้วพวกเฟืองมันมาตันตะแกรงนะทางเด่น
เออ อืม
มันมาตันแล้วมันก็บ่ลงหั้นนะที่ข้าวเปียกนะแต่ว่าข้าวพวกนี้มัน
อันนี้อัน แสดงว่าอันไอ้น้อยนี่ปิดพัดลมเลยมันบ่เนี่ย
แม่นครับปิด
ปิดพัดลมเกี่ยว
ปิดครึ่งหนึ่งโอ้ปิดครึ่งหนึ่ง
เออ
ปิดครึ่งหนึ่ง
ปิดครึ่งหนึ่ง
เออบ่ได้เปิด
แต่เมื่อวานนี่เกี่ยวข้าวล้มแช่น้ำ เปิดออกหมดเลยเมื่อวานน่ะ
เออ
ก็พอได้อยู่
มันมันก็มีอยู่
แต่ว่ามีบ่หลายปานนี้
เออ
ท่อนท่อนเฟืองก็ผมลงคลิปไปแล้ว
อืมเห็นอยู่เมื่อคืนเมื่อวานนี้เห็นอยู่
คลิปเมื่อวานเออ ก็ถือว่าสะอาดดีแล้วก็พอใจเรามาแต่ว่านอนเราบ่อยากลงรถแหม
เพราะ
แล้วเกี่ยวคัก
เออถ้าเกิดเมียบ่มานำนี่สิเอาจะเลี้ยวได้นี่ว่าซั่นว่า
<laughs>
ว่าเด้อ
<laughs>
โอ้โอ้ยป่านนี้เราสิลงเนาะเพิ่นตื่นเด้เพราะว่าเพิ่นเอ่อตื่นเต้นมันบ่รถมันบ่เคยมันบ่คุ้นมือเจ้าของนะไปเกี่ยวข้าวล้มเนี่ยนะ
บ่ ค่ะ
บัดเทื่อนี้มันก็มันไหลดีเด้เบิ่งในคลิปไปเบิ่งในคลิปเมื่อวานเนาะ
เบิ่งแล้ว
เออเราลองเกี่ยวผมก็ถ่ายเราลงแล้วก็บ่ลงจักเทื่อเราม่วนแล้วเราว่า
เออ
อยากได้เมื่อเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เวลา เวลารถเกี่ยวคักคักคล่องคล่องนี่มันสิบ่อยากลงจากรถเนาะ
มันมันมันเกี่ยวม่วนมันบ่หนักเด้มัน
อืม แม่น
มันไหลไปเรื่อยๆแหมมันบ่คือที่ว่ามันเวลามันเกี่ยวแล้วกระตุกกระชากกะหยังมันมันก็เฮ็ดให้พวกอุปกรณ์ในรถเรานี่มันมันพังง่ายเด้เจ้บ่ว่าสิเป็นโซ่สายพานก็ขาด
อืม
เออมันกระตุกมันก็ขาดง่ายแหล้วเนาะทั้งโซ่ทั้งหยัง
ง่ายเนาะช่างเด่น ถ้าเกิดมันไหลนี่น้ำมันเราก็ประหยัดเด้เมื่อวานเนี่ยไปเกี่ยวเติมน้ำมันไปไปพันหนึ่งแต่ว่ามันเหลืออยู่ในถังอยู่ขีดหนึ่งเมื่อวานนั่นน่ะ
เออ
ขีดขีดแรกมันนะช่างเด่นแล้วก็เติมไปอีกพันหนึ่ง
อืม อ่า
ก็ไปเกี่ยวแปดไร่เมื่อวานจนฮอดบ่ายสามเมื่อวาน
เบิด หมดจะขีดหมดบ่ทางทางนะ
ก็ เหลืออยู่สองขีด
อ่ะ
แต่ว่ามันก็
ประหยัดน้ำมัน
ใกล้สิหมดแล้วล่ะ
ก็ก็โดยเฉลี่ยก็ถ้าเข้าตัวนี้เข้าร่มก็โดยเฉลี่ยก็น่าจะตกประมาณไร่ละร้อย
มันถือว่ามันมันประหยัดน้ำมันพร้อมแล้วก็มันก็เกี่ยวแล้วมันก็ได้ข้าวหลายพร้อมมันบ่ค่อยเหี่ย
อืม อืม อืมแต่แต่แต่เข้านะมันอ่าที่ที่ผมอันคิดคำนวณไว้น่ะ
อืม
ที่ที่ผมออกแบบตัวตะแกรงตัวนี้มาเนาะ
อืม
ผมจะคำนวณไว้ว่าคือข้าวกึ่งสะอาด
อืม
แต่แต่บ่แม่นเชิงว่าสะอาดจนบ่มีเส้นเฟืองนะ
แต่ว่า
จะจะมีเส้น
ส่ำนี้ช่างเด่น
อืม
ลูกค้านี่พอใจแรงเดะส่ำนี้
แม่น
เออ
ก็ถือว่ามันมัน
เพราะ
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดมันเสียมันบ่มีเลยมัน
สะอาดน่ะ แม่นมัน
ก็
เออ
ก็เป็นไปบ่ได้
บ่บ่ได้ว่า
แต่แต่
นะ
เออ
แต่ทางเฮานั่นคือหลับได้แต่แต่บางบางบางภาคส่วนเขาเขาก็อยากได้จนบ่มีจนอยากได้แต่เม็ดตึงๆแต่ต้องบอกก่อนเลย
บางบางโซนนี่ ต้องการแบบสะอาดกว่านี้
อืม
นะครับว่า
อา
ถ้าอยากได้แบบนั้นน่ะ
ยังคิดบ่บ่บ่ทันได้
เม็ดลีบเจ้าสิบ่ได้เลย
เออ
เจ้าสิได้เม็ดตึงจริงแต่ว่าที่นี่น่ะ
บ่แม่น บ่แม่น
ไอ
ยังยังคิดบ่ทันออกเดี๋ยวให้เพิ่นคิดก่อนปีหน้าเนาะ
เออ บ่คิดได้แล้วแต่แต่ที่นี่มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือว่าข้าวมันจะบ่ได้หลายได้บัด
คิดได้แล้วบ่ ตัวนี้เขาทางบ้านนี่
ข้าวมันจะออกหลังบัดนี้
เอาเกี่ยวแล้วเอาไปขายเลย
อ่า
ถ้ามัน
มันมันมีเม็ดลีบมีหยังเขาก็บ่ได้คิดเขาบ่ได้หัก
อ่า
แม่น
ราคาแม่นบ่
อ่า
มันมันก็เราก็ต้องเอาไปให้หมดตัวนี้นะ
เราก็ได้หลาย
เออแต่แต่ตัวนั้นน่ะตัวที่เข้าสะอาดน่ะผมคิดไว้แล้วล่ะแต่ก็ยังบ่ได้
อืม อืม อืม
ยังบ่ได้ไปออกมา
ออกแบบตัดขึ้นมา ตัวอาหารนะ
ได้เปลี่ยนอีกแล้วเนาะ
มื้อมื้อนี้ช่าง
ยังยังยังบ่
อืม
ช่าง
เปลี่ยน
ยังบ่เปลี่ยน
เด่นกับเจ้ก็มา
แต่แต่สิเอามาให้น้อยอยู่คันตัวตัว
มาฮอดนาเลย
เออ
คันใดก็เหลือคันนึงเนาะเจ้า
ตัวคันคันบักก้อง
เหลือคันหนึ่ง
ยังบ่ได้เนาะเออเดี๋ยวเฮ็ดมา
เออๆ
คันใส่กล่องเดี๋ยว
ให้ซะ
ปัญหามันตอนนี้
เดี๋ยวจะเฮ็ดไปใส่คันใส่กล่องตัวนั้น
ปัญหามันตอนนี้มันบ่มันบ่ได้แม่นข้าวสะอาดรึบ่สะอาดมันปัญหามันเฮ็ดให้เขาบ่ทันแหม
อืม
เออแม่น
แม่น เฮ็ดบ่ทันอีหลีไชน้อยเฮ็ดบ่ทันอีหลี
เออ มันเฮ็ดบ่ทันตอนนี้น่ะ
เอาผม
พี่อันนี้พี่น้องโทรมาจองมันก็ยังบ่ได้
อาอาทิตย์ก่อนผมจนศูนย์เจ้จนโทรไปถามเครื่องตัดเลเซอร์เครื่องอีก
เออ
หกพัน วัตต์อีกเครื่อง
แต่ว่าคันมันมีโอกาสเอาไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนให้ป้าอ่างนำเด้อสองอันให้มันได้ไปทางพุ่นนั่นน่ะ
มันบ่ทัน อ้าวเจ้ายังบ่ได้ไปเปลี่ยนให้เราบ่
ไปเปลี่ยนเด้เจ้าบ่ได้เอาบ่ให้ข้อย
มันเฮ็ดนำบ่ทัน
เอาเจ้าบ่ไปเอาเหรอเนาะ
มันเฮ็ดบ่ทัน
ก็เฮ็ดไว้เจ้าก็บ่ไปเอาเฮ้ย
เฮ็ดบ่ทัน
เอาไป เอาผมก็มาเริ่มเกี่ยวข้าวแล้ว
ไชน้อยเลาเป็น นั่งท่าเอาอยู่สองรอบแล้ว
อืม
เลานอนจนตาตูบ เฮ็ดบ่ทัน
มื้อนี้มาเบิ่งผลงานเจ้าของเนาะเจ้เนาะ
มาเบิ่งผลงานเจ้าของ
แล้วก็มาสร้างความมั่นใจให้กับคนที่ที่เอา
ว่าเป็นแบบใด ให้กับ ลูกค้า
ที่มาเฮ็ดกับเราเนาะถ้าเกิดมันมีปัญหาเด้อมันมีปัญหาก็คือทางเรารับผิดชอบอยู่แล้วเนาะเจ้เนาะ
ถูกต้องค่ะ ก็คือ ทางเรารับผิดชอบคือเก่า
เออ
คือจั่งเกียวดันนั่นล่ะ เกียวดันเรารับผิดชอบแบบใด ชุดตะแกรงเราก็ต้องติดตามเบิ่งรับผิดชอบเบิ่ง
ถ้าเกิด เกี่ยวดันซื้อไปถ้าเกิดมันมีปัญหาเกี่ยวกับการผลิตของเรามันเกี่ยวเข้าแล้วมันแค้นมันพันมันเกิดจากการใส่ใบอิหยังของเราเนาะ
คือ
ครับ
เปลี่ยนลูกใหม่ให้
เปลี่ยนลูกใหม่
เปลี่ยนลูกใหม่ให้แต่แต่แต่ทางอู่ก็ต้องไปเบิ่งปรับตั้งให้ก่อนได้
เอาง่ายๆจั่งซี้ แต่ว่าเราเราเราก็ต้องเช็กให้มันแน่ตรวจสอบให้มันแน่ใจก่อน
แม่นครับ มันบางบางครั้งว่ามันติดมันบ่บางสิไปโทษแต่เกี่ยวดันมันก็เราก็ต้อง
มันอืม
อา
ตรวจสอบก่อน
มันมัน
ต้องไปตรวจ มื้ออื่นนี่ก็สิไปตรวจอยู่ สามถึงสี่ คันค่ะ
มันมันบ่แม่นว่าใส่เกี่ยวดันมาแล้วแล้วมันมันสิดีโลดมันสิบ่พันมันบ่แม่นเดะมันขึ้น
ค่ะ
ครับ
อยู่กับอย่างอื่นนำคือชุดเกี่ยวเกี่ยวข้องเนาะเจ้เนาะเราเฮ็ดไปแล้วในราคา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย นี่เฮ็ดไปแล้วมันบ่ได้หมายความว่าเฮ็ดไปแล้วมันสิดีเลยแต่ละมื้อก่อนเราสิไปเกี่ยวเราก็ต้องตรวจเช็กแม่นบ่
เจ้าของรถต้องตรวจเช็กต้องหยังแหน่
สายพานมันตึงบ่โซ่มัน
แม่นครับ
บาง
หย่อนบ่โซ่ลำเลียงมันสภาพบันไดมันใช้ได้บ่แม่นบ่ช่างเด่น
บางคนบ่เคยบางคนบ่เคยเช็กหยัง เพิ่นว่าเจ้รัตน์เกี่ยวดันพันทุกไร่เจ้า
เออ
เพราะว่า
มันมันบ่แม่นเฮ็ด
บ่บ่เช็กหยังหั้นน่ะนะ
มันบ่แม่นเฮ็ดไปแล้วแล้วเราสิไปเกี่ยวตลอดปีตลอดชาติคันซั้นผมก็รวยแล้วติซั้น
แม่น
แม่นบ่
บ่ซั้นไชน้อยบ่ได้ซื้อรถใหม่ว่าติ
เพราะ ก่อนก่อนผมสิไปเกี่ยวนี่ผมก็ต้องตรวจเช็กพวกสายพานมันหย่อนมันหยังบ่
ครับแม่น
โซ่มันเอ่อ
มันเป็นตัวตัวนี้เนี่ยมันเป็นการตรวจเช็กรถประจำวันอยู่แล้วครับ
มันอยู่ในสภาพที่ใช้งานบ่เออ อืม
อืม
นิ้ว
ตัวนี้
นิ้วมันขดมันงอมันไปเกี่ยวอันนั้นอันนี้
อืม
ก็ดัดมันแหน่จั่งซี้นะ
ค่ะ แม่น
ประมาณนี้บ่เนาะช่างเด่นเนาะ
แม่นครับต้องแบบนี้แหละครับ
ค่ะ
อืม
ตอนเช้ามานี่เจ้าของรถหรือคนขับนี่ต้องตรวจเช็กแหน่ หมั่นตรวจเช็กแหน่
แล้วแล้วแบบ
บ่แม่นว่าปัดดากขึ้นรถอย่างเดียว
เออ
<chuckles>
มื้อมื้อมื้อแรกเราเกี่ยวมื้อแรกมันบ่แค้นมันบ่พันมันเกี่ยวข้องมันบ่ได้หมายความว่ามื้อที่สองนี่มันสิเกี่ยวคล่องเดะมัน
ค่ะ มันสิบ่เป็น ค่ะ
ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์มันต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเดะให้ให้พี่น้องเข้าใจตามนี้เนาะ
แม่น
ครับ
เพราะว่าผมก็ต้องตรวจเช็กคือกัน
ต้องต้องไชน้อยก็ อธิบายให้ให้
อืม
เอฟ ซี ให้พี่น้องเพิ่นเข้าใจนำค่ะ
ก็ ครับก็อธิบาย บางคนก็บ่ทันเข้าใจเดะช่างเด่น
อืม อืม
ยัง
<laughs> บางบางคนก็ก็อันนี้อยู่
อ้าวรถมอเตอร์ไซค์มาได้นี่
อือ
อืม
มามาฮอดนาเลยครับมื้อนี้มามาส่งเกี่ยวดันทางนี้บ่เจ้
ส่งเกียวดันเสี่ยจักรบ้านโพน
ให้ เป็นจั่งใดทาง
เกียวดันพันไร่ก็มีจำหน่ายอยู่ที่ เอ่อโรงกลึงเสี่ยจักรบ้านโพนแล้ว
เออ โรงกลึงโชคชัยเนาะ
โรงกลึงโชคชัยอ่า
บ้านโพน อืม
บ้านโพน
นี่
อ่า
อ่ะ
มี มีจำหน่ายอยู่หั้นน่ะ
นี่นี่เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
เออ ได้ได้เม็ดลีบมานำตัวนี้
ได้ได้ได้เม็ดลีบนำครับ
เออ
อืม
เราบ่ได้เอาออกหมด
มันเอาคือคัดปิดพัดลมเกี่ยวครับนี่ตัวนี้
อืมเพราะว่ามันมัน
อา
มันก็มีเศษแหน่
ถ้าเกิดมันมานำมันก็ต้องได้มันสิได้น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าเกี่ยวเอาไปขายเลย
ครับ เกี่ยวและขายเลยครับ
เออเพิ่น
ตัวนี้
เพิ่นอยากได้แบบนี้เดะ
อืม
ค่ะ
อืมเพราะว่าเขาบ่ได้หักหักพวกสิ่งเจือปนอิหยังน่ะนะเจ้เราก็เลยเอาแบบนี้ไป
แม่น อืม
มันก็เพิ่มเงินของเจ้าของนาเพิ่น
มื้อมื้อนี้ชายน้อยไปเกี่ยวไสแหน่
เกี่ยวอยู่นี่
อันนี้ก็เกี่ยวบ่นี่
เกี่ยวครับ
มันยังเขียวอยู่เลยเนาะ
โอ๊ยเขาส่ำนี้แหละมันนั่นนั่นนั่น
อ่าเฟรมเฟรม ลงมาก่อนลูก
ครับพยายามจะไปครับ อันนั้นอีกสิบสี่ไร่ครับ
อือ
แล้วก็โตพุ่นอีก
ขับเอง
เอ่อครับเองก็ให้ชายเฟรมมัน
ให้ใส่เฟรมลองนำเนาะ
ลอง แบบว่าอ่าให้ให้หัดไปนำเรื่อยๆคือ
ครับ
อ้าว แล้วอีกคนหนึ่งเด้คะซะ
เขา
ที่ ที่ไปกับก้องบ่
ใช้กล้องบ่ ใช้กล้อง
บ่ก้อง ก้องน่ะใส่ก้องขับคันนั้น แล้วอีกคนหนึ่งเด้ที่ไปนำน่ะ
บ่มีเด้อปีนี้
บ่ อ้ายที่ไป
มีมีเท่านี้เดะ
บ่ มีแค่สามคนนี่
ครับมีเท่านี้
โอ้ เก่งแท้
คันนี้ก็ก็ไปเท่านี้อีกคันหนึ่งกล้องก็เป็นคนเอาไป
อืม คนที่ไปนำตลอดกับเจ้าอะนะ
ไอ้เปี๊ยกบ่
บ่บ่บ่ได้มาบ่ได้มา
บ่
อืมบ่บ่
อืม
บ่มาก็ก็มีเท่านี้แหละ
จะเกี่ยวแม่นลง
ค่ะ
ก็หัด
โอ้ยลงไปตรวจสอบบ่ได้เนาะ
หัด
แต่ว่า
เฟรมขึ้นได้จักไร่แล้ว
เราเรา
<chuckles>
ให้ให้เพิ่นเกี่ยวไร่
ขึ้นได้หลาย
ใคร
หนึ่งมื้อเช้านี้
ไร่แล้วบ่
ยัง ยังครับ
คือเจ้าของนาเพิ่นก็เพิ่นก็ท่าข้าวนำเนาะ
แม่น
แม่นครับ
บางเทื่อนี่เพิ่นก็เพิ่นก็ฟ้าวเดะเราก็หาจังหวะฝึกเอาแต่ว่าการขับรถเราก็ต้องนั่งอยู่ข้างนอกเราก็ต้องเบิ่งอ่านคิดอ่านไปนำเดะมันต้องเลี้ยวไปจั่งซี้เว้ยมันต้องมันจั่งสิไวแหน่เออบ่แม่นว่าเราขึ้นไปแล้วเราจั่งเราเราคิดเอาไว้ล่วงหน้าแล้วเวลาเราไปขับมันสิง่าย
แม่นเบิ่งลายเกี่ยว เบิ่งลายเกี่ยว สมัยก่อนน่ะเจ้แฮ่งขับรถเกี่ยวเองพู้น
อืม จนรวยมีรถเกี่ยวแต่กี้เพิ่นออกสามคันจนรวยเลยบ่เจ้
เจ๊ง เจ๊งเบิด
เราลง เราเราลงคลิปไปแล้วเนาะตอนนั้นน่ะ
เจ๊งเบิด ลูกน้องบ่ขับก็ได้ขับเอง
อืม
ทุกมื้อนี้ขับบ่ได้ล่ะ ด้วยความที่โรคอะนะไซนัสภูมิแพ้
คะ เออบ่
มื้อเช้าก็ไปหาหมอมา
บ่ต้องขับดอก เฮ็ดตะแกรงให้มันทันก่อนช่วงนี้
โอ๊ยงานซ่อมหลายอีหลีพี่น้อง
อืม
ขอบคุณหลาย ๆ ที่ อั่นแบบลูกค้าเพิ่นไว้วางใจเนาะเอา
อืม ครับ
เอางานมาให้เฮ็ด
อืม
หลายอีหลี ชายน้อยเอิ้น สี่ทุ่มแล้วเดะ เลิกโอสี่ทุ่มแล้ว
สี่ สี่ทุ่มบ่บัดนี้โอ้ยลูกน้องเราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
แม่น เลิกโอสี่ทุ่มแล้ว ลูกน้องเดะเว้าเองว่า สองทุ่มบ่ทันแล้วเจ้ว่าซั้น เราต้องสี่ทุ่มล่ะ บ่คันซั้นเราตายอย่างเขียดแน่ว่าซั้น
มื้อ มื้อวานมีอันนี้ เอฟ ซี ว่าอั่นอยู่บ้านม่วงก็ไปลองรถขยายปากอือแล้วก็มาลองคันนี้มันมันอยู่คนละหม้องกันบ่ได้ไปนำกันเมื่อวาน
ค่ะ
ก็ถือว่าพอใจอยู่เพิ่นว่ามักแรงอยู่
อา
อืมก็ผู้ใดที่อยากอยากขยายปากนี่บ่ทันบ่ทันแล้วเด้อปีนี้เด้อ
บ่ทันแล้ว โทรมาจองคิวล่วงหน้า
อืม เอาไว้ปีหน้า
ปีนี้เขาเจ้ามาจองคิวล่วงหน้าแล้วเดะ
อืม จองแล้วบ่
จองล่ะ
เพราะว่ามันบ่ทันเนาะ
มันบ่ทัน
ไผบอกบ่ตัดสินใจโดนโพดเนาะ
ค่ะ เป็นลูกค้าเก่าเรานี่ล่ะ
อืม
ค่ะ เพิ่นเอาคันที่สองมา
ก็เราก็รับประกันคือเก่าเดะ
รับค่ะ
เกี่ยวติดเกี่ยวแค้นเกี่ยวพันเกี่ยวอันนั้นอันนี้เราก็คือ
ผ่านไปจักปีก็ยังรับ
เรา เราไป
ดูแลให้คือเก่า
อืม เรา
อืม
คันแม่นไว้วางใจอู่เรานี่ก็คือเรา เราบ่ถิ้มกัน
ค่ะ
จนกว่าเจ้าสิขายรถถิ้ม
แม่น <laughs>
เนาะเจ้ เอาปานพู้นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แล้วเอา เอาไปขายให้คนใหม่ แล้วก็เราก็ยังตามไปคือเก่าเดะ
ก็ยังไปเบิ่งอีก <chuckles> ค่ะ
อืม แต่ว่าค่าอะรงค่าอะไหล่มันก็ เรามันก็ต้องจ่ายเนาะเพราะว่ารถมันก็ต้องซ่อมเนาะเจ้เนาะ
ก็มีขึ้นมาค่าค่ะค่าเดินทางค่าหยังค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ละ ในระยะรับประกันนี่ เราจะไม่คิดค่าเดินทาง
ครับ
อา แต่ค่าอะไหล่ส่วนเกินที่นอกเหนือจากเราเฮ็ดเนี่ย
อืม
แล้วมันเกินขึ้นมาเนี่ย อันนี้ต้องคิดค่ะ
อันที่เราปรับปรุงไปเรา
ค่ะ
เราเฮ็ดไปเกี่ยวดันจั่งซี้เรา
ตัวปรับปรุงไปนี่เราเราบ่บ่คิดเรารับผิดชอบงานของเราได้
เรารับผิดชอบเราบ่ไปคิดอืม
เกี่ยวดัน
อืม
คอสปริง สามพันคู่จากตู้เบานี่
แต่ว่าถ้า ถ้าเกิดอันนี้โซ่
เราอันนี้อยู่แล้ว
โซ่เจ้าขาดเจ้าต้องจ่ายเองเดะค่าข้อต่อค่าหยังก็ว่าไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ บางคนโซ่เพิ่นเก่าเก่า
อืม อืม
บ่อันนี้จักเทื่อ ข้อยว่าเป็นกับเกลียวดันกับขยายปากนี่ล่ะโซ่ข้อยขาดข้อยว่า
เอ่อ
เออ
เฮ็ด
บัดใดก็บ่เคยเอาถอดมาเคาะจักเทื่อ โค้งเป็นโค้ง
แบบว่า
<chuckles>
คน คนบ่รู้ก็บ่รู้อีหลีเดะเจ้แต่ว่าเราก็
ค่ะก็เข้าใจอยู่ค่ะ อืม
แต่ว่าสำหรับให้ผมแนะนำเนี่ย ผมก็อยากแนะนำว่าให้ ให้ติดตั้งไอ้พวก
ครับครับผม
เกลียวดันรึบ่ก็ชุดเกี่ยวข้อง
อันอันธุรการเพิ่นลงชื่อที่อยู่ไว้หรือเปล่า
ค่ะ
ให้ ให้ติดตั้งซะ กัด กัดแข้วเฮ็ดซะ
แม่น
เพื่อเราสิได้งานขึ้นเดะ
คือจั่งเจ้สิเว้าสิเว้ากับลูกค้าเสมอว่า
แล้วเราได้งานเราก็ได้เงินขึ้นเดะเจ้
เจ้าเฮ็ดกับข้อยแค่นี้
อืม
ตอนตอนเจ้าเฮ็ดเทื่อแรกเจ้าอาจสิว่าแพง
อืม ครับ
แต่เฮ็ดไปนี่มันบ่แพงเลยใน ในการใช้งานเนาะ คือจั่งชายน้อยเลาเฮ็ดน่ะ ตอนแรกเนาะ
ครับ อืม
เลาต่อจนคอพึ่งเดะ
อืมมันก็เออเฮ็ดสองคันพร้อมกันเนาะ
สองคันแรกกับป๋าเหาะ อ๋อ ต่อจนคอพึ่ง บาดแล้วเลามา เลาเอามาเกี่ยวล่ะ เลาออกคลอดลูกออกเป็นคันที่สองที่สาม ดีใจกับชายน้อยเดะเออ
รถ ป๋าเหาะเฮ็ดมาห้าปีเนาะเจ้
อ่าสวัสดีครับยินดีมากเลยฮะ
เกี่ยว เกี่ยวดันก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์คือเก่าเด้อ
ยังงามคือเก่า เกลียวดันของพันไร่ของทางอู่นี่มันสิเป็นเลสหมดสันกลมก็เลส
อืม แล้ว
แผ่น อ่า ใบก็เป็นเลส เราขึ้นเราขึ้นมือเอง
ถ้าเกิดมันบ่พังจนเกินไปนี่เราก็ยังรับซื้อคืนคือเก่า
ซื้อ ซื้อคือเก่า
อืม นะ บ่ บ่ บ่ถิ้มนะ
ค่ะ ปีนี้เขาเจ้าโทรมาถาม อั่น เกลียวดันมือสองหลายหลายที่ชายน้อยลงไป บ่พอกันอีหลีค่ะ
มันมันบ่ค่อยมีนะครับ
บ่พอ
เกลียวดันมันบ่ค่อยมี
อืม
คันแม่นเกลียวดันมือสองเจ็ดสิบนอกจากเขาสิเอามาขยายปากมันจั่งสิมี
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาติดใส่รถเขา เขาก็บ่ถอดมาขายอยู่แล้วแม่นบ่เจ้
ค่ะเขาเจ้าก็บ่ถอดค่ะ
เออ ถ้าเกิดเป็นเกลียวดันเก้าสามนี่ก็คือว่าเอาเก้าสามที่ ที่ใส่เกลียวดันจากเราไปเอามาขยายเป็นร้อยห้ามันจั่งสิมีมือสอง
ค่ะ
คันว่าซั้นมันก็บ่มีมือสองให้ ก็เอามือใหม่ มือใหม่ก็คุ้มอยู่
ค่ะ ชายน้อย
ครับ
อั่น เจ้า อั่น เขาเจ้าท่าเจ้าหลายแล้ว ให้ไปเกี่ยวข้าวเนาะ
ฮะ
ชายเฟรม เพราะว่าหยัง เจ้ร้อนร้อน
แม่นบ่
<laughs>
บัดนี้ก็ลาพี่พี่น้องแค่นี้เนาะ
เจ้าไปติดสติกเกอร์กันดูนี่ ชายน้อยบ่ติดสติกเกอร์แหมนี่ เจ้าไปติดเลยสติกเกอร์นี่
ติดแล้วบ่
เออ
เกี่ยวดันพันไร่รุ่นดันลั่นทุ่ง
เออ
โอ้ อืมเอาเอาสติกเกอร์มาให้ฮอดหน้าเลยครับนี่
เออ อืม
นี่ เดี๋ยวสิว่าบ่ติดนี่
รถ รถโฆษณาเพราะบ่มีฮอดชื่ออู่กับชื่ออั่น
โอ้ยปานนั้น
นี่
เอฟ ซี ก็นำมา
เออ
สิมาอีกหลายอยู่เดะ
อืม
ได้ ได้ยินข่าว
เออไปติดไว้แหน่ ไปติดไว้แหน่ อืม รถอันตามปกติว่าคันนี่บ่ติดอะนะมันยังบ่ติดบ่คันนี่
อืม
ต้องติดให้เจเบิ่งก่อนนะว่าสันเจเราบ่เมื่อได้นี่
เจ้าไปติดเลยเดี๋ยวนี้เจ้าไปติดแล้วก็จะขอบ่เมื่อได้ขอให้เจ้าได้นี่
เอาเท่าได้ดี
คนละคันคนละคัน
ให้เจมินให้เจมินพาไปติดเลยนะให้เจมินพาไปเลยนะ
อ๋อเนี่ยพี่น้อยมาเที่ยว
แม่นครับแม่น
ประมาณรับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเจ้าสวัสดีดู
รอบสาม
บ่ได้บ่ได้อยู่บ้านนี่นะครับ
คนงามนี่หวัดดีว่าหวัดดีมึงได้ดิ
คนบ้านเดียว เพิ่นอยู่บ้านนาเกี่ยวพุ่นเด้นี่
โอ้
โอ้ยกันมาติดตามเพื่อนนี่แหละครับ อยากติดต่อไป
ฝากฝากอูปฏิติโศกนี่ด้วยจ้ะฝากติดตามไส้หน่อยค่ะ
ลอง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 
ฝากอู
ฝากเราบ่ได้หรอกครับต้องฝากผม
มาน้ำเพิ่นนี่แหละ
มานะเพื่อน
ค่ะโอ้ยขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ มามามาอ่ามาน้ำพี่น้อยก็คือ
ว่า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 
อ่ามาหาอูนี่แหละค่ะ
เออ
ครับผม
อู่มึงหมดหรืออู่ไผ
โอ้ย
อู
อู่เพิ่น
อูเพิ่นพู้นแหล้ว
เออก็เดี๋ยวว่าอู่มึง
ผมเป็นลูกจ้างเพิ่นดอกผมนั่นบ่
โอ้
พี่น้อยพี่น้อยเป็น partner ค่ะ เป็น partner กัน
เอ อเฮาบ่รู้เลยเฮาตกต่ำ
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
พันเนอร์นั้นมันเป็นอะไรเอายกผมเลย
เอาสูงๆเลยบ่
เออ
สูงๆนี่เนาะ
จ้ะ
มันจะแนมเห็นเนาะ
เอางามอยู่งามอยู่
ยังสติกเกอร์นี่บ่
โลโก้ จ้าจ้าอยากได้เฮ้ยเวลาเปิดแล้วโลโก้เขาออกให้สูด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 นะเอาสูดกันหน่อย
โอ้โห แล้วติดหยังน่ะ
อ๋อได้ใจได้เพื่อน
ดอนไล่รุ่นดอนล่ำ
เอามันบ่มีน้ำเนาะ
ได้ใจได้เพื่อนหมองามเลย
พุ่ง
เอา
สวย ๆ เลยค่ะ
ใส่น้อยได้เลยบุตรติดบ่
มันมีเหล้ามันมีเหล้า
เสียงได้เลยนะ
อยู่ใส่ใส่น้อยนะ
นี่เด้อโอ้เพิ่น
เหล้า
มันมีแต่ปิติมานะสู่ใจได้เลย
เพิ่น เพิ่นบ่ได้เฮ็ดสติกเกอร์ให้
ว่าไอ้ที่พายเลยกู
ทางมันเลย
ปิติมาเอากูอยู่
เอาไปหยังล่ะ
โอ้ไฟแนนซ์เนาะ
โอ้โหมาเอาเงินมาเอาเงิน
จ้าจ้าจ้ามึงติดดอกไหนก็ได้โลโก้มึงชายน้อยเนี่ยโอ้สูงเฮ้ย
โอ้ยโลโก้ผมเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้เจ้บ่ได้เฮ็ดให้
เออมึงติดดอกไหนมักทึ่งได้กูมักมึงชายน้อยต้องสูง
สั่งเจ้มาสามปีแล้วได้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 เจ้ว่าแต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่ออยู่
สูงสูงสูงเออเออ โอ้ เฮ้ยขึ้นไปเอองามงามงาม
บ่ต้องติดดอกสายน้อยติดหำน้อย
โอ้ยหำหน่อย
โอ้ ยแค่ออไทยก็
ดูถูกกันแฮง
อูประสิทธิโชคการช่างนะคะรับตกแต่งขยายปากคอกรถ
พอแล้ว อ้าวตบมือหน่อยครับตบมือกันนะโลโก้
จักรกลการเกษตร
เมื่อใดสิแล้วหน้ากู
ฮะ
สองไร่นะ
ติดต่อศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสาม
โอ้ยมื้อนี้ละมื้อนี้ละ
เอ
สอง
อ
เอาเรามากินก่อน
ศูนย์แปดแปดสามศูนย์
นี่
เรา
สาม
สวยสวย
มากินในใจใหญ่ก็ไม่ติ
นี่นะแม่นี่นะแม่
ศูนย์แปด
เห็นบ่
มันมัน
เก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ขอบคุณครับนะแม่กู
เอาล่าล่าไปแค่นี้ครับ
โย่ลา